อันนี้ก็จะเป็นข้อดีนะครับก็คือใช้งานง่ายนะฮะแล้วก็ใช้งานได้จริงเลยเห็นไหมภาพออกจอจริง ๆ เลยนะนี่ แล้วก็เสียงก็ออกด้วยนะ Yo what's up ดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการส่งภาพหน้าจอ iPad เข้ามาที่คอมพิวเตอร์ แล้วก็ไลฟ์สตรีมขึ้นบน OBS นะ หรือว่าพูดง่ายๆก็คือนะครับ ส่งภาพเนี่ยเข้าเจ้าตัวโปรแกรม OBS นั่นเองสำหรับเจ้าตัว iPad iPhone นะ วิธีการเป็นไงไปรับชมกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับก็ให้มาที่คอมพิวเตอร์ของเราก่อนเลยนะ ไปเปิด Google นะครับ พิมพ์คำว่า OBS นะ หรือว่า OBS Studio นั่นเองนะครับ แล้วก็ไปเลือกเมนูแรกนะ OBS Broadcast ตรงนี้นะครับ กดติ๊กเข้าไปนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเป็น Windows นะ ใครใช้ยี่ห้อ ใครใช้ระบบปฏิบัติการอะไรก็เลือกไปนะของผมเป็น Windows ผมก็จะเลือกไปที่ Windows นะปุ๊บกดติ๊กเข้าไปเสร็จปุ๊บ แล้วก็นะครับทำการรอมันดาวน์โหลดจนเสร็จแล้วก็กด Open File แล้วก็ลงโปรแกรมไปให้เรียบร้อยนะ กด Yes ลงโปรแกรมอะไรไปให้เรียบร้อยนะฮะyes นิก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 แค่นั้นแหละนะท่านผู้ชมนะส่วนต่อมานะครับเราก็จะไปโหลดอีกหนึ่งโปรแกรมนะที่มีชื่อว่า ApowerMirror นะนี่นะฮะส่วนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของโปรแกรม ApowerMirror นะท่านผู้ชมนะพิมพ์เข้าไปตามผมได้เลยนะ ApowerMirror นะครับนี่แล้วก็เลือกบรรทัดแรกนะครับนี่เห็นไหมกดที่เข้าไปเสร็จปุ๊บนะฮะมันจะขึ้นโฆษณาแบบนี้ขึ้นมากดกากบาทออกไปให้หมดนะครับ แล้วก็เลือกเป็น Windows นะนี่เลือกเป็น Windows นะครับนี่กดที่เข้าไปฟึบแล้วมันก็จะดาวน์โหลดลงมาแล้วก็กด Open File นะนี่แล้วกด yes นะครับ จากนั้นเราก็กดนิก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 ลงเลยนะนี่เห็นไหม install อะไรต่างๆนะครับ ลงไปให้เรียบร้อยนะนี่นะครับลงมันให้เสร็จสิ้นนะแค่กด install กดนิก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 แค่นั้นแหละนะท่านผู้ชมนะแล้วก็กดเมื่อขึ้นหน้าต่างนี้มากดopen now ตรงนี้นะครับเนาะนี่นะฮะมันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้ขึ้นมาเลยนะครับท่านผู้ชมนะส่วนต่อมานะครับเราก็มาที่ iPad ของเรานะท่านผู้ชมนะมาที่ iPad ของเรานะครับ ส่วนต่อมานะครับเราก็มาที่ iPad ของเรานะท่านผู้ชมนะไปที่ App Store ของเรานะครับแล้วก็โหลดโปรแกรม ApowerMirror มานะท่านผู้ชมนะนี่ ApowerMirror นะครับนี่ ApowerMirror นะโหลดมานะครับมันจะเป็นรูปสีฟ้าแบบนี้นะนี่ ApowerMirror Screen Monitoring นะตรงนี้นะครับกดดาวน์โหลดลงไปให้เรียบร้อยเนาะนี่เมื่อโหลดเสร็จแล้วก็กดเปิดแอปได้เลยนะฮะกดอนุญาตให้เรียบร้อยนะครับขณะใช้แอปนะแล้วก็กดกากบาทออกไปนี่บอกไม่ให้ติดตามนะครับ ส่วนต่อมานะครับท่านผู้ชมนะเราต้องเข้า Wi-Fi เนี่ยให้มันเป็นวงแลนเดียวกันนะหรือว่าชื่อเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมพูดง่ายๆเลยนะครับ นี่นะผมจะให้ดูนะครับ อย่างแรกเราก็ปัดลงมาก่อนนะครับ ฝั่งขวามือนะ กดติ๊กค้างรูป Wi-Fi แล้วก็กดติ๊กค้างไว้ที่รูป Wi-Fi อีกรอบหนึ่งกดค้นหา Wi-Fi นะครับ ตัวนี้นะของผมเนี่ย iPad ผมเนี่ยมันเป็นชื่อว่า BIGCOKE 5G นะ เพราะฉะนั้นนะครับในคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยก็ต้องเป็น BIGCOKE 5G เช่นเดียวกันนะ เราก็ไปดูรูป Wi-Fi นะ กดติ๊กขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็ไปเลือกนะครับรูปข้างๆนะ เห็นไหมข้างๆนี่ข้างรูป Wi-Fi นะกดติ๊กขึ้นมา นี่เห็นไหมชื่อต้องเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ชื่อเหมือนกันนะ เห็นไหม ชื่อเหมือนกันนะครับiPad ก็ BIGCOKE 5G อันนี้โน้ตบุ๊กก็ BIGCOKE 5G ต้องเหมือนกันนะ เพราะว่าของผมนี่มันเป็น5 กิกะเฮิรตซ์นะ ก็ต้องชื่อเหมือนกันทุกอันนะครับ แนะนำว่าให้เหมือนกันนะ ไม่งั้นมันเชื่อมต่อไม่ได้นะครับเนาะถ้าเชื่อม 2.4G ก็ทั้ง iPad ก็ต้อง 2.4G ด้วยเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะทีนี้นะครับเราก็จะมา เข้าโปรแกรมกันนะครับท่านผู้ชมนะ อย่างแรกนะครับเราก็มาที่ในส่วนของ iPad เหมือนเดิมนะครับเนาะ นี่นะฮะมาที่ iPad ของเรานะครับ กดไปที่โปรแกรม ApowerMirror นะตรงนี้ แล้วก็กดในส่วนของ Local Cast อย่างนี้นะครับมันจะขึ้นมานะ ให้เราทำการเลือกชื่อ ของเจ้าตัวอุปกรณ์เรานะท่านผู้ชมนะของผมนี่มันมีหลายอุปกรณ์มากเลยนะอันนี้เป็นคอมหลักนะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยของคนดูนี่น่าจะมีแค่อันเดียวนะก็เลือกอันแรกไปเลยนะของผมเป็นในส่วนของตัวโน้ตบุ๊กเนาะเพราะผมเชื่อมต่อโน้ตบุ๊กไว้นะครับผมก็จะเลือกเป็นตัวโน้ตบุ๊กนะนี่เลือกขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะครับ กด skip ตรงนี้ไม่ต้องสนใจนะ แล้วก็เลือกในส่วนของเจ้าตัวคำว่า Mirror Phone to PC ตรงนี้นะครับนี่กดติ๊กเข้าไป แล้วกดเริ่มถ่ายทอดสดนะ นี่มันจะ 3 2 1 นะครับ ดูนะ นี่นะฮะ iPad ของเราเนี่ยก็จะถูกสะท้อนมาที่คอมพิวเตอร์ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมนะเป็นไงใช้ได้ไหมทีนี้เราก็ขยายใหญ่หน้าจอก่อนนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะลองปัดไปดูนะครับ นี่เห็นไหมมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ขยายใหญ่หน้าจอตรงนี้ทีหนึ่งปึ๊บเห็นไหมมันก็จะสะท้อนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะ ส่วนต่อมานะท่านผู้ชมนะเราก็พับหน้าจอนะครับ มาเข้าโปรแกรม OBS นะในคอมพิวเตอร์นะครับ กดเปิดโปรแกรม OBS ขึ้นมานะครับ เมื่อขึ้นมาอย่างนี้นะ ให้เรามามองที่ช่อง 2 นะคำว่า sources ตรงนี้นะครับ หรือว่า source ตรงนี้นั่นเอง มามองที่ช่อง 2 นะ ช่อง source ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดบวกขึ้นมานะ เห็นไหมกดบวกขึ้นมา แล้วก็ไปเลือกในส่วนของคำว่า Windows Capture ตรงนี้นะครับแล้วกดโอเค นี่จากนั้นนะครับมันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาเลยนะท่านผู้ชมนะถ้าไม่ขึ้นเนี่ยให้ไปเลือกที่ Windows ตรงนี้นะครับติ๊กออกมาแล้วก็เลือกในส่วนของ Power Mirror Live Stream ตรงนี้นะครับ แล้วกดโอเคนี่เห็นไหมหน้าจอเราก็จะมาแล้วนะแล้วทีนี้เราก็ขยับเลื่อนมันนะให้มันแบบว่าพอดีกึ่งกลางนะครับนี่เห็นไหมนี่พอดีกึ่งกลางแล้วนะครับเนาะหรือว่ากดคลิกขวาก็ได้นะบนจอนะครับแล้วก็ไปเลือกที่คำว่า transform นะ แล้วก็เลือกที่คำว่า center to screen นะเห็นไหมมันก็จะกางจอให้เองนะครับนี่แบบนี้เลยมันจะแบ่งกลางจอให้เองนะ ทีนี้นะครับเราก็สามารถใช้งานได้แล้วนะเดี๋ยวผมจะไปลองเข้าสักเกมหนึ่งให้ดูแล้วกันเนาะนี่ภาพมาแล้วนะครับ เราสามารถจะซ้อนหน้าจอแล้วก็อัดคลิปหรือว่าอัดเกมได้เลยนะแต่ผมจะเล่น Minecraft ให้ดูนะนี่เห็นไหมผมเข้า Minecraft มาแล้วนี่นะฮะดูนะ เสียงก็จะออกทั้งคู่เลยนะ ทั้งในส่วนของ iPad แล้วก็คอมพิวเตอร์นะ ผมแนะนำให้หาหูฟังเนี่ยมาใส่ iPad นะท่านผู้ชม หรือว่าเชื่อมต่อหูฟังให้เรียบร้อยนะครับ มันจะได้เสียงไม่สะท้อนแบบเขาเรียกว่าเสียง loop แบบนี้นะท่านผู้ชมนะ ไปคนดูทีนี้เราจะมาลองเล่นดูนะฮะ อันนี้ผมทำให้ดูเฉยๆว่าเสียงมันออกทั้ง2 device นะ เห็นไหมเห็นแถบเสียงนะ คอยดูนะคนดู นี่มาแล้วนะครับ คอยดูนะ เสียงออกทั้ง2แถบเลยนะ แต่ผมตีบล็อกให้ดูนะครับ นี่เสียงขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหม มันจะมี delay นิดๆหน่อยๆนะ ไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีนะครับ ก็คือใช้งานง่ายนะฮะ แล้วก็ใช้งานได้จริงเลย เห็นไหม ภาพออกจอจริงๆเลยนะ นี่ แล้วก็เสียงก็ออกด้วยนะ ยิ่งเราเพิ่มเสียงดังเท่าไหร่นะครับ เสียงที่ออกไปยังฝั่งนั้นมันก็จะดังขึ้นด้วยนะ นี่ ตรงนี้ก็ปรับได้เหมือนกันนะครับ นี่ออกทั้งคู่เลยนะ นี่ก็เหมาะสำหรับแบบการนำไปประยุกต์ใช้ในการนำไป cast เกม สตรีมเกมนะ ทั้งในส่วนของ แพลตฟอร์ม YouTube Facebook หรือว่า Twitch นะท่านผู้ชมนะ ตัวนี้ก็จะเป็นข้อดีนะครับในการใช้งานเนาะ เพราะว่ามันใช้งานง่ายนะ ก็จะมีข้อสังเกตอย่างนึงนะท่านผู้ชมนะ ที่ผมอยากจะบอกเลยนะครับ ข้อดีอย่างแรกนะท่านผู้ชมนะ ใช้งานง่ายนะครับ สะดวกนะครับ ไม่ต้องไปต่อสายอะไรให้ยุ่งยาก แล้วก็เสียงก็ออกด้วยนะ แต่ว่าข้อเสียก็มีเหมือนกันนะครับหนึ่งเลยนะครับ ถ้าคนที่ใช้โปรแกรมฟรีนะ ไม่ได้แบบว่าซื้อขาดนะ ในราคา 100 กว่าดอลลาร์เนี่ย มันก็จะใช้ได้แค่ 10 นาทีนะ เราก็ต้องคอยออกเข้าใหม่ ออกเชื่อมต่อใหม่ ออกเชื่อมต่อใหม่ทุกๆ 10 นาที เพราะฉะนั้นมันจะค่อนข้างหงุดหงิดอยู่นะ อย่างที่2นะท่านผู้ชมนะ ภาพนี่จะมี delay นิดนึงนะ คอยดูนะ คนดูเห็นผมหันแล้ว เห็นไหมจะมี delay นี่จะมี delay นะท่านผู้ชมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรับตรงนี้ให้ได้นะครับ ภาพจะมี delay นิดหน่อยนะ แล้วก็ภาพเนี่ยจะไม่ชัดเท่าเจ้าตัวพวกการ์ด capture นะ การ์ด capture ภาพจะชัดกว่านะครับ อันนี้ก็ต้องลองชั่งน้ำหนักกันดูเอานะครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะสำหรับวิธีการนะครับส่งภาพเจ้าตัว iPad iPhone เนี่ยเข้ามาบนเจ้าตัวโปรแกรม OBS นะประจำปี 2024 นะ หลายคนถามมานะครับ ผมแนะนำวิธีการนี้เลยง่ายสะดวกนะรวดเร็วนะครับ ไม่ต้องเชื่อมต่ออะไรมากแล้วเสียงก็ออกด้วยนะ ไม่ต้องกลัวว่าเสียงจะไม่ออกเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับวันนี้วิโก้ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า